สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีพาไปเที่ยวที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาค่ะ และก่อนจะกลับบ้านคุณรตีก็พาไปแวะซื้อของฝากของกลับบ้าน ที่ตลาดขายของฝากจากอำเภอวังน้ำเขียว หรือตลาดไทยสามัคคี ซึ่งตั้งอยู่ข้างๆกับวัดบ้านไร่ หรือวัดหลวงพ่อคูณ สาขาอำเภอวังน้ำเขียวนะคะ เดี๋ยวตามคุณรตีไปดูค่ะว่าคุณรตีจะซื้ออะไรกลับบ้าน ซึ่งขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าของฝากที่คุณรตีจะซื้อกลับบ้านในวันนี้ เป็นของที่หลายๆคนหรือทุกคนต้องอดใจซื้อไม่ได้เลย ต้องเอาไปฝากคนทางบ้าน หรือเอาไปรับประทานระหว่างที่พวกเราเดินทางจอดรถตรงไหนก็หยิบมารับประทานได้ตรงนั้น เดี๋ยวจะเป็นอะไรนั้นตามคุณรตีไปชมเลยค่ะหลังจากที่พวกเราขับรถเลี้ยวเข้ามาตรงตลาดขายของฝากจากอำเภอวังน้ำเขียวหรือตลาดไทยสามัคคีแล้วนะคะ หาที่จอดรถเสร็จสรรพเรียบร้อย ซึ่งบอกได้เลยว่าที่จอดรถหรือลานจอดรถเนี่ยมากมายนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าขับเข้ามาแล้วจะไม่มีที่จอดรถ หลังจากนั้นก็เดินชมตลาดเลยค่ะ เดินเข้าไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งถึงในช่วงที่อยู่กลางๆตลาดนะคะ ตรงเนี้ยเราจะเห็นร้านขายเห็ดทอดนะคะ มีร้านป้าปอยดีขายเห็ดทอดดีค่ะ ป้าปอยเห็ดทอดนะคะ เดี๋ยวไปดูค่ะ เป็นยังไง อร่อยไหมคะ อร่อย เนี่ยเห็ดทอดเขาที่ทอดมาแล้ว เห็นไหมคะ อันนี้คือทอดแล้วค่ะ มีเห็ดนางฟ้ากับเห็ดเข็มทอง เขาขายเป็นถ้วยนะคะ ถ้วยละสามสิบบาท สองถ้วยห้าสิบบาท ซื้อคละกันก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ เห็ดทอด ไปดูว่าเขาทอดยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เราเดินมาด้านนี้นะคะ นี่คือที่กำลังทอดเห็ด อุ้ยมีกี่กระทะเนี่ย เจ้าเดียวของป้าปอยเจ้าเดียวเลยใช่ไหมคะ มีสี่กระทะค่ะ นี่เห็ดที่เตรียมไว้ มีใบเตยด้วยใช่ไหมคะ อ๋อ ใบเตย ใบเตยใบมะกรูด คือใส่แล้วให้ทอดให้มันหอม นี่เห็นไหมคะ นี่ อันนี้คือเห็ดเข็มทอง เห็ด เห็ดนางฟ้า เนี่ยเห็นไหมคะ นู่น เห็ดนางฟ้าเป็นกะละมังเลย อันนี้เห็ดนางฟ้า หลังจากนั้นก็ฉีกใช่ไหมคะ
ใช่
นี่ฉีกเตรียมแบบนั้นเลย นี่เห็นไหมคะ เห็นป้าปอยกำลังฉีก นี่ โอ้โห วันหนึ่งทอดกี่กิโลคะ
ประมาณ เห็ดนะเห็ดภูฐานนะ ประมาณเก้าสิบโล
ประมาณเก้าสิบกิโล
เข็มทองร้อยโล
เข็มทองร้อยโล ทอดต่อวันนี่นะคะ
วันอาทิตย์ค่ะวันอาทิตย์
โดยเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวป้าปอยบอกว่าเฉพาะเห็ดนางฟ้าเนี่ยทอดเก้าสิบกิโลแล้วก็เห็ดเข็มทองทอดอีกร้อยกิโลเนี่ยดูคนทอดนะคะ อันนี้จะใส่ใบมะกรูดใส่ใบเตยเพิ่มความหอมใช่ไหมคะ เนี่ยนี่พนักงานทอดดูค่ะ โอ้โหยืนทอดทั้งวันเลย ชุบแป้งนิดหน่อยใช่ไหมคะชุบแป้งนิดหน่อย นี่นะคะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆค่ะกระทะทั้งหมดสี่กระทะ ต้องคนเรื่อยๆใช่ไหมคะ มันติดกระทะอ๋อมันติดกันด้วยใช่ไหมคะ นี่ เห็ดเข็มทองกระทะนี้เป็นเห็ดนางฟ้า นี่ค่ะ อันนี้โอ้ยน้ำมันใหม่ตลอดใช่ไหมคะใช้น้ำมันใหม่ตลอดนะคะไม่ได้ใช้น้ำมันเก่าทอดนะ เออเนี่ยเห็นไหมคะนี่น้ำมันที่เขาใช้ทอด คือน้ำมันเขาจะใช้ใหม่ตลอดเลย หอมนะคะกรอบอร่อยด้วย เนี่ยที่เขาทอดเสร็จแล้ว เขาไปมาวางไว้ตรงเนี้ยรอให้เย็น เห็นไหมคะ อันนี้เห็ดเข็มทอง เห็ดนางฟ้า แต่อร่อยนะคะอร่อยจริงๆค่ะ ดูฝั่งโน้นอีกค่ะ เขาจะต้องคนนะคะเพื่อไม่ให้มันติดกัน นี่ค่ะเห็ดเข็มทองทอดที่ร้านป้าปอยนะคะตลาดขายของฝากวังน้ำเขียวอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมานี่ค่ะดูแม่จิ๋มได้เยอะมาก ดูคนนี้ค่ะดูแม่จิ๋มนะคะ แม่ซื้อไปกี่ถุงอ่ะ เออสิบถุงค่ะนะคะ